มีอยู่สองราศีด้วยกันนะคะที่ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วันต่อจากนี้ระวังโดนโกงโดนหลอกระวังเจอมิจฉาชีพหรือระวังของมีค่าสูญหายค่ะนั่นก็คือชาวราศีพฤษภและชาวราศีกันนะคะคำทำนายนี้เป็นคำทำนายที่เพื่อให้คุณระมัดระวังนะคะแต่อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราป้องกันได้ค่ะแม่หมอขอให้คุณระวังในเรื่องของการกดลิงก์ที่คุณไม่รู้หรือขอให้คุณระวังในเรื่องของการรับสายจากคนแปลกหน้าเบอร์จากคนแปลกหน้าหรือแม้กระทั่งใครก็ตามที่คุณอาจจะรู้จักมาก่อนหน้าถ้าใครชักชวนคุณไปลงทุนอะไรที่มันรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดูจับต้องได้ยากเป็นสิ่งที่ดูเพ้อฝันหรือเป็นสิ่งที่ดูได้เงินก้อนมาโดยง่ายเนี่ยแม่หมอไม่แนะนำเลยนะคะยังไม่พอค่ะภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วันต่อจากนี้แม่หมออยากให้คุณระมัดระวังทรัพย์สินค่ะโดยเฉพาะสิ่งของมีค่าต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ที่อยู่ในบ้านทรัพย์ที่อยู่ในรถหรือเป็นทรัพย์ที่คุณพกติดตัวก็ตามเพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะมีเรื่องของการเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าท่านที่อยู่ในเมืองไทยโดยปกติเนี่ยที่คุณไม่ได้เดินทางไปไหนไกลจะรอดนะคะไม่รอดค่ะเพราะฉะนั้นต้องมีความรอบคอบในทรัพย์สินของตัวเองนะคะรวมถึงระวังสัตว์เลี้ยงสูญหายด้วยนะคะโดยเฉพาะใครที่มีเรื่องของการเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวด้วยระบบปิดเนี่ยอาจจะต้องระวังเผลอระวังพลาดนะคะเพราะถ้าน้องหลุดไปเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาเจอกันค่อนข้างยากค่ะแต่ทว่านะคะหน้าไพ่บอกว่าขอแค่นะคะคุณมีสติในชีวิตนะคะเรื่องที่น่ากังวลใจมันก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะไม่ใช่มันจะเป็นแค่เพียงคำทำนายทำให้คุณน่ากังวลใจนะคะเพราะหน้าไพ่บอกว่าถ้าท่านใดที่เกิดในราศีพฤษภและราศีกันเนี่ยกำลังเตรียมสอบหรือว่ากำลังเตรียมยื่นนำเสนอผลงานหรือกำลังเตรียมทำโปรเจกต์สำคัญและกำลังมีแผนที่จะต้องเสนอมันในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ วันต่อจากนี้แล้วก็หน้าไพ่บอกว่าสำเร็จแน่นอนค่ะก็ขอให้พวกคุณรอบคอบกับชีวิตและระมัดระวังในการดำเนินชีวิตเอาไว้นะคะ